สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้เป็นคันที่ 2 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo แชมป์นะครับ ปี 2012 คันนี้นะครับ มาส่งพี่ชายนะครับที่อยู่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ คันนี้ขอบคุณธนาคารกรุงศรีนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ธนาคารกรุงศรีนะครับลำดับตอนนี้นะครับกำลังนับเงินดาวน์นะครับ เงินดาวน์นะครับ มาจ่ายที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายที่เต็นท์นะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วค่อยจ่ายนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับแรกนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพี่นะครับ นี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็คุณเจ้าของรถนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปด้านหน้านะ เดี๋ยวขอให้พี่ขอนับเงินกันก่อนนะครับ วันนั้นผมบอกนะครับ บอกเส้นทางไปอยู่ที่นะครับ เต็นท์เรานะครับ พี่เขาเดินทางไปอ้อมโลกนะครับ200กว่ากิโลจาก100กว่ากิโลนะครับเราบอกเส้นทางผิดนะครับ <laughs> ผมก็ขออภัยด้วย ขออภัยมากๆนะผมก็ไม่รู้นะเรื่องนกทาผมก็บอกว่าเข้ายโสนะเข้าร้อยเอ็ดนะเข้าสารคามนะครับมันมีเส้นทางลัดใกล้กว่านั้นอีกนะครับ คันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับ ก็สามารถว่าสภาพเป็นไงสวยเลยนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเล่มพร้อมโอน เป็นรถบ้านแท้100%จากทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ใครๆนะครับ จะอยากได้รถมือ 2 กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ส่งทั่วไทยได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ เราบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ บริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าอยู่ไกลอย่างเช่นภาคใต้เราขอส่งที่กรุงเทพมหานครครึ่งทางนะครับ ส่วนว่าทางภาคเหนือเราก็สามารถเดินทางไปส่งมอบได้ ตอนนี้มีคิวทางภาคเหนืออีกแล้วก็คือจังหวัดน่านนะครับ อนุมัติแล้ว4วิน 4x4 แล้วก็อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามก็อนุมัติไปอีกแล้ว1คันนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ผมก็จะให้ลูกค้ามานะครับ ผมก็จะสัมภาษณ์ลูกค้าโดยตรงเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ออกรถกับทางร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็นับเสร็จนะครับหนึ่งเงินดาวน์นะครับ ก็ให้เป็นที่ระลึกนะครับขอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ
เรื่องเรียบร้อยแล้วนี่
โอเค
หันหน้าเจ้าหันหน้ามา
นะข้างซื้อก็ได้ตัว
<laughs> เดี๋ยวค่อยมอบเอา
นี่คือเงินดาว
<laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตยืนหน้ารถหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอบลูกค้านะครับ
เอาไปเลย
ขออนุญาตนะครับ พี่จ๊อบนะครับ ออกรับเงินแทนด้วยนะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็ถือกล้องให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่จ๊อบครับมาขออนุญาตหน่อย
มา
ให้พี่จ๊อบนะครับเข้ามาหน้านะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ เอาพี่เข้าไป เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ก่อนครับ <laughs> โอเคครับ
ถ่ายให้น้ำแน่นี่ถ่ายน้ำพร้อมนี่ เอาเงินมอบเพื่อนบัตร
เดี๋ยวขอเงินมอบเงินก่อนนะครับนะครับสำหรับลูกค้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคโอเคครับ
อย่าให้อ้วนเลย
เป็นไง <laughs> สัมภาษณ์หน่อยเข้ามาสองท่านนะครับสำหรับคันนี้นะครับ
เอารับขึ้นเอาอีกสิ พอเบิ่งกันได้
สำหรับพี่สองเป็นไงบ้างครับสำหรับรถทางร้านเรา
ก็ดีครับสภาพก็ดีคือว่าพอซื้อก็ง่ายพอเชื่อถือได้ ผมเลยไปเอา นำเขานี่แหละ
ครับ
เออ
ก็ขอบคุณพี่อยู่อำเภอนกทาคนนี้เป็นครับพี่พาไปเป็นไง
ครับผมรู้สึกว่าไปผิดทางนะครับเลยไกลหน่อย ถ้าอยู่ในโซนเรืองนกทาแถวห้องแซงต้องไปที่วิ่งยางตลาดเลยนะครับถึงจะใกล้
ครับแล้วผมก็บอกถูกนะทางเนี่ยถนนเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นนิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับแล้ว ถ้ามีอะไรปัญหาอะไรก็โทรปรึกษาได้ตลอดนะครับเพราะเราไม่ได้ทิ้งลูกค้านะครับถ้ารถมีปัญหาอะไรเป็นยังไงก็โทรหาได้ตลอดนะครับสำหรับทางงานทีมงานหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับพี่จ๊อบขอปลาร้านะครับแม่ธิดานะครับแล้วก็เสื้อนะครับเป็นของที่ระลึกจากทางร้านหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับวันนี้
มอบบัตร
เดี๋ยวผมจะมอบนะครับให้เป็นพี่จ๊อบเป็นตัวแทนนะครับของหจก.เรานะครับ ซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้านะครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับขอบคุณครับอ่ะโอเค
กุญแจมานำอยู่บ่
อันนี้ครับ
กุญแจเฮา
กุญแจลืมครับพี่
เออไม่เป็นไรนะ
โอ้ย
ป้ายอีกอันนึงล่วงกลางถนนครับเอาใส่ท้ายรถมาไม่รู้ตรงไหนใครก็ได้ไป
รถยังไงครับ
ป้ายถูกและดี
ไป เออถูกแล้วดี
เอ้าหายเหรอ
ใช่หายครับป้ายถูกและดีหายนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดยโสธรนะครับอำเภอเลิงนกทานะครับฝากไว้ด้วยถ้าใครอยากได้รถมือสองเข้าไปติดตามที่ไหนครับ
เนียมปิวแล้วไปหลังรถก็ปิวออกนะ
โอ้ยแม่นเหรอ
อะไรนะ
ที่ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์
ผมอนุพลออโต้คาร์ครับอยู่จังหวัดมหาสารคาม
ครับขอบคุณนะครับตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ
ครับครับครับ ตื่นเต้นไปหน่อยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีคุณพี่นะครับ
สวัสดีครับ